ฮุมมะศ็อลลิอะลามุฮัมมัดวะอะลาอาลิฮิวะศอฮบิฮิวะมันตะบิอะฮุมบิอิห์ซานินอิลายอมิดดีน ร็อบบิชเราะห์ลีศอดรีวะยัสซิรลีอัมรีวะฮลุลอุกดะตัมมินลิซานียัฟกะฮูกอลี อัมมาบะอดุ ขอความสันติความเมตตา ความจำเริญจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจงประสบแด่ท่านพี่น้องผู้ฟังที่ เคารพรักทุกท่าน ท่านพี่น้องครับ ช่วงเวลาต่อจากนี้ไป ผมเองก็จะได้ มานำเสนอ หลักเกณฑ์ ของ ชนในยุคสลัฟ กับเรื่องของการ ทำอิบาดะห์ ท่านพี่น้องครับ สภาพของ คนในยุคสลัฟ กับการทำอิบาดะห์นั้น ซึ่ง การที่เราจะได้กล่าวถึง สภาพของคนในยุคสลัฟ หรือว่าหลักเกณฑ์ของคนในยุคสลัฟเกี่ยวกับเรื่องของการทำอิบาดะห์นั้น นับได้ว่าเป็นเรื่องราวที่มี รายละเอียด มากมาย เหตุที่ จะต้องนำเสนอ หลักเกณฑ์ของชาวสลัฟ ในเรื่องของการทำอิบาดะห์นั้น ทั้งนี้ก็เนื่องมาจากว่า ชนสลัฟนั้นถือได้ว่าเป็นกลุ่มชนที่ ดีที่สุด เป็นกลุ่มชนที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้รับรองเอาไว้ ซึ่งเป็นกลุ่มชนที่เรา จำเป็นจะต้องดำเนินตามแบบอย่างของพวกเขา นั่นก็คือ รวมไปถึงท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ในการทำอิบาดะห์ของท่าน ท่านนบีมุฮัมมัดเป็นแบบอย่างให้กับพวกเราที่จะต้องเรียนรู้ และนำเอามาปฏิบัติ ดังที่พระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวเอาไว้ว่าละกัดกานะละกุมฟีรอซูลิลลาฮิอุสวะตุนฮะซะนะฮ์ ลิมันกานะยะรุจุลลอฮะวัลยอมัลอาคิรวะซะกะรัลลอฮะกะซีรอ ซึ่งมีใจความว่า ละกัดกานะละกุม ฟีรอซูลิลลาฮิอุสวะตุนฮะซะนะฮ์ แน่นอนว่า ใน ตัวของท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้น ถือได้ว่าเป็นแบบอย่างเป็นต้นแบบเป็นแบบฉบับอันดีงามสำหรับพวกเจ้า ลิมันกานะยะรุจุลลอฮ์วัลยอมัลอาคิร สำหรับผู้ที่หวังผู้ที่มีความต้องการที่จะได้ไปพบกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาในวันโลกหน้าในวันอาคิเราะห์ วะซะกะรัลลอฮะกะซีรอแล้วก็ มีการรำลึกถึงอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างมากมาย ท่านพี่น้องครับ นี่ก็เป็นตัวบทหลักฐานอันหนึ่งที่มายืนยันมาชี้ชัดให้ได้รู้ว่า ท่านรอซูลุลลอฮ์นั้นเป็นแบบอย่างที่ดีงามให้กับพวกเราในทุกๆด้าน ไม่ว่าจะเป็นด้านหลักการเชื่อมั่นศรัทธาด้านหลักการปฏิบัติ อามัลอิบาดะห์ ด้านการใช้ชีวิตในสังคมของท่าน ไม่ว่าท่านจะซื้อจะขายจะอยู่กับครอบครัว ท่านเป็นแบบอย่างให้กับพวกเราได้เป็นอย่างดี นอกจากนั้น เพื่อเป็นการ กระตุ้น แรงเสริมหรือว่าเป็นการเสริมแรงให้แก่เรา ในการดำเนินชีวิต ในการในการดำเนินชีวิตตามแบบอย่าง ของท่านรอซูลุลลอฮ์ในเรื่องของการทำอิบาดะห์ที่จะต้องทำอิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์องเดียว ซึ่งถือได้ว่าเป็นเป้าหมายหลัก ที่พระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้สร้างมนุษย์ได้สร้างพวกเราขึ้นมาให้มีชีวิตในหน้าดุนยานี้ พระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวว่าวะมาคอลักตุลจินนะวัลอินซะอิลลาลิยะบุดูน พระองค์อัลลอฮ์บอกว่าและข้าไม่ได้สร้างยินและข้าไม่ได้สร้างมนุษย์มาเพื่อเป้าหมายอื่นใด เว้นแต่เพื่อให้เขาเหล่านั้นให้ทั้งยินและมนุษย์นั้นมากราบไหว้มาทำอิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาองค์เดียวเท่านั้น ท่านพี่น้องครับ นี่ก็เป็นอีก ตัวบทอันหนึ่ง ที่มายืนยันให้เราได้รู้ว่า กับหน้าที่ของมุสลิมทุกคน ที่จะต้อง ทำเมื่อใช้ชีวิตอยู่ในหน้าดุนยานี้นั่นก็คือเรื่องของการประกอบอามัลอิบาดะห์การให้เอกภาพต่ออัลลอฮ์ซึ่งนอกเหนือจากการที่เราจะต้องประกอบสัมมาอาชีพจะต้องทำมาหากินจะต้องดูแลครอบครัวแล้วสิ่งที่ถือว่าเป็นหน้าที่หลักเป็นเป้าหมายหลักที่พระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้สร้างพวกเราขึ้นมานั้นก็คือเพื่อให้พวกเราทั้งหลายมาทำอิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ท่านพี่น้องครับกลับมาสู่ประเด็นของเรา ซึ่งบทความดังกล่าวนี้ก็เป็นบทความที่ท่าน เชค บัซมูนท่านได้ เรียบเรียงเอาไว้ซึ่งก็มีรายละเอียดมากมายให้เราได้ศึกษา ว่ากับหลักเกณฑ์กับกฎเกณฑ์ของชนซะลัฟในการทำอิบาดะห์นั้นมีกฎเกณฑ์อะไรบ้างหรือจะเรียกได้ว่าอิบาดะตุสซะลัฟการทำอิบาดะห์ตามแนวทางซะลัฟ หลักเกณฑ์อันที่หนึ่งก็คือว่าการทำอิบาดะห์นั้นจะต้องทำด้วยกับบิอิลมินทำด้วยกับความรู้ วะอิตติบาอินและก็ทำด้วยกับการดำเนินตามแบบอย่างของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม โดยที่ไม่ใช่ทำอิบาดะห์ ด้วยกับการ อะลาญะฮลินก็คือบนความเขลาความไม่รู้วับติดาอินหรือตั้งอยู่บนการคิดค้นประดิษฐ์ทำสิ่งที่เป็นบิดอะห์ขึ้นมา ท่านพี่น้องครับ เราจะได้มาทำความเข้าใจกับหลักเกณฑ์อันแรกซึ่งถือได้ว่าเป็นหลักเกณฑ์สำคัญ ที่เป็นมาตรฐานของชนในยุคสลัฟในยุคต้นๆซึ่งมีท่านนบีมุฮัมมัดนั้นเป็นต้นแบบในเรื่องของการทำอิบาดะห์กล่าวคืออิบาดะห์นั้นจะต้องทำด้วยกับความรู้อย่างชัดเจน ทำด้วยกับการตามแบบอย่างไม่ใช่ทำด้วยกับความเขลาขาดความรู้หรือว่าไปคิดค้นวิธีการปฏิบัติอิบาดะห์กันขึ้นมาเอง ท่านพี่น้องครับ เพราะฉะนั้นในเรื่องของการทำอิบาดะห์ ถ้าหากว่า ทำไปด้วยกับความไม่รู้ทำไปด้วยกับการ อุตริหรือว่าทำที่เรียกว่าเป็นบิดอะห์แล้วเนี่ยผลลัพธ์มันจะเป็นอย่างไรเราก็จะได้มีโอกาสคุยกันในโอกาสต่อๆไปทีนี้ท่านพี่น้องครับ ประเด็นหลักของเราก็คืออยู่ที่ว่า อิบาดะห์ของเราเนี่ยมาตรฐานที่เราทำนั้นจะต้องตั้งอยู่บนความรู้ความเข้าใจและการปฏิบัติตาม ซึ่งนับได้ว่าเป็นเครื่องหมายหรือว่าเป็นหลักเกณฑ์หลัก อันสำคัญที่สุดที่มุสลิมทุกคนนั้นจะต้องให้การเอาใจใส่ จะต้องให้ความสำคัญ เพราะว่า เพราะว่าอะไรครับเพราะว่าพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยได้ใช้เราให้ทำการขอความ คุ้มครองต่อพระองค์จากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในทุกๆเวลาละหมาด ให้พ้นจาก พฤติกรรมของคน สองประเภทด้วยกัน ประเภทที่หนึ่งก็คือให้พ้นจากกลุ่มชนที่ถูกพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงโกรธกริ้ว เพราะว่าคนพวกนี้เป็นกลุ่มชนที่รู้ดีทุกอย่างแต่ว่าไม่ทำสักอย่าง แล้วก็เป็นกลุ่มชนที่ชอบใช้เล่ห์เหลี่ยมในเรื่องของศาสนา ซึ่งคนพวกนี้ก็คือพวกยะฮูด และอีกกลุ่มหนึ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาใช้ให้เราขอดุอาให้พ้นจากคนพวกนี้ก็คือพวกที่ดอลลีนพวกที่หลงผิดอันได้แก่พวกนาซอรอที่หลงผิดก็เพราะว่าความโง่ความเขลา ปฏิบัติเรื่องศาสนาโดยไม่มีความรู้ซึ่ง เราจะกล่าวในขณะละหมาด ว่าอิฮดินัสซิรอตัลมุสตะกีมซิรอตัลลซีนะอันอัมตะอะลัยฮิมฆอยริลมัฆฎูบิอะลัยฮิมวะลัดฎอลลีน ซึ่งมีใจความว่าโอ้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาขอพระองค์ได้โปรดชี้นำพวกเราไปสู่แนวทางอันเที่ยงตรง อันเป็นแนวทางที่พระองค์ได้ให้ความโปรดปรานมาแล้วแล้วก็ไม่ใช่แนวทางของบุคคลที่ถูกพระองค์อัลลอฮ์นั้นโกรธกริ้วซึ่งในที่นี้ก็หมายถึงพวกยะฮูดพวกยะฮูดมีลักษณะอันหนึ่งก็คือมันรู้เรื่องศาสนาทุกอย่างเรียนรู้ทุกอย่างแต่พวกมันใช้เล่ห์กลใช้ความเป็นหัวหมอจนกระทั่งไม่ได้ปฏิบัติเรื่องของศาสนาเพราะฉะนั้นกลุ่มชนพวกนี้แหละมีพฤติกรรมแบบนี้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาใช้ให้เราขอดุอาให้พ้นจากพวกที่รู้แต่ไม่ทำ วะลัดดอลีนแล้วก็พวกที่หลงผิด ซึ่งในที่นี้ก็หมายถึงพวกนาซอรอที่เวลาจะปฏิบัติเรื่องศาสนานั้นไม่เคยศึกษาไม่เคยเรียนรู้ไม่เคยเอาใจใส่ทำอย่างเดียวทำลุยอย่างเดียว เพราะฉะนั้นนั่นหมายความว่าสองกลุ่มด้วยกันสองลักษณะด้วยกันที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาใช้ให้เราขอดุอาให้พ้นจากคนสองประเภทที่มีลักษณะก็คือรู้และไม่ทำแล้วก็อีกอันนึงก็คือทำโดยที่ไม่มีความรู้ ท่านพี่น้องครับ มีคำพูดของท่าน ซุฟยานอัสซารี ซึ่งเป็นปราชญ์ที่อยู่ในแนวทางซะลัฟท่านหนึ่ง ท่าน บอกว่า กาละยูกาลุตะอาวะซูบิลลาฮิมินฟิตนะติลอาบิดิลญาฮิลิ วะฟิตนะติลอาลิมิลฟาจิริฟะอินนะฟิตนะตะฮุมาฟิตนะตุลลิกุลลิมัฟตูนิน ท่าน ซุฟยานอัสซารีท่านกล่าวว่ายูกอลูให้มีการกล่าวก็คือกล่าวในการ ขอความคุ้มครองว่าตะอาวะซูบิลลาห์ พวกท่านทั้งหลายเนี่ยจงขอความคุ้มครองจากอัลลอฮ์มินฟิตนะติลอาบิดิลญาฮิด อันที่หนึ่งก็คือขอความคุ้มครองจากอัลลอฮ์ให้พ้นจากฟิตนะห์ความปั่นป่วนวุ่นวายของคนเคร่งของนักธรรมอิบาดะห์ที่โง่เขลา วะฟิตนะติลอาลิมิลฟาจิรแล้วก็ขอให้พ้นจากฟิตนะห์ความวุ่นวายที่มาจากคนรู้ที่ชั่วชั่ว ฟะอินนะฟิตนะตะฮุมาฟิตนะตุลลิกุลลิมัฟตูนิน เพราะว่า ฟิตนะห์ ของทั้งสองคนเนี่ยก็คือที่มาจาก คนเคร่งที่โง่คนรู้ที่ชั่วเนี่ย มันเป็นฟิตนะห์ที่มันจะโดนกับทุกคนแหละที่มันตกอยู่ในฟิตนะห์ หมายความว่าอะไรทุกคน ที่เป็นฟิตนะห์ส่วนใหญ่ก็จะไม่ไม่พ้นจาก พฤติกรรมที่มาจากบุคคลสองประเภทนี้เพราะงั้นขอดุอาจากอัลลอฮ์ นอกจากนั้น ท่านอิหม่ามอิบนุลกอยยิมอะเราะฮิมะฮุลลอฮ์ ท่านได้ กล่าวเอาไว้ ในทำนองนี้เช่นเดียวกันเนี่ย ท่านบอกว่า ฟะอินนันนาสอินนามายักตะดูนะบิอุลามะอิฮิมวะอุบบาดิฮิม แท้จริงมนุษย์เนี่ยหรือว่าผู้คนทั้งหลายเนี่ยเขาจะตามผู้รู้ แล้วก็ทำตาม นักนักอิบาดะห์คนที่เคร่งตามผู้รู้แล้วก็คนที่เคร่งครัด ครัดคนที่คลั่งศาสนาเนี่ยคนที่เป็นนักทำอิบาดะห์ ฟะอิซาคานัลอุลามะฟะจาเราะตันวัลอุบบาดุญะฮละตันอัมมัตอัลมุซีบะตุบิฮิมา แต่ถ้าหากว่าทั้งคนรู้เป็นคนชั่ว คนที่ทำอิบาดะห์กับเป็นคนเขลา แน่นอนว่าความวิบัติความหายนะเนี่ยมันก็จะ ครอบคลุมวะอาซุมัตอัลฟิตนะตุอะลัลคอซวัลอามะ แล้วก็ฟิตนะห์ความวุ่นวายเนี่ยมันก็จะยิ่งใหญ่ไม่ว่าจะโดยส่วนตัวหรือว่าโดยส่วนรวมก็แล้วแต่ย่อมจะได้รับฟิตนะห์อันเนื่องมาจากบุคคลสองชนิดนี้บุคคลสองประเภทนี้เพราะงั้นจึงเป็นเหตุทำให้ท่าน พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยจึงได้ใช้พวกเราให้ขอดุอาจากอัลลอฮ์ให้พ้นจาก พฤติกรรมทั้งสองอย่างนี้ซึ่งเราก็อาจจะดีอกดีใจแต่บางคนบอกว่าอาจจะภูมิใจเพราะว่าอัลลอฮ์เนี่ยใช้ให้ขอดุอาให้พ้นจากยะฮูดจากนาซอรอแต่จริงๆแล้วเนี่ยพฤติกรรมอันใดก็แล้วแต่ที่มันเป็นของยะฮูดหนึ่งในนั้นก็คือรู้แต่ไม่ทำหรือพฤติกรรมของนาซอรอที่ทำโดยที่ไม่มีความรู้อันนี้แหละครับเราก็จะต้องขอความคุ้มครองให้พ้นจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้พ้นจากสองสภาพดังกล่าวนี้เพราะมี กี่มากน้อยแล้วล่ะครับคนที่เรียนรู้คนที่ศึกษาแต่ไม่ทำแล้วก็กี่มากน้อยแล้วล่ะครับคนที่ทำเรื่องศาสนาแต่ไม่รู้อะไรสักอย่างนึงไม่เข้าใจอะไรสักอย่างนึงเอาสักตะวัดสักตะวัดทำกันอย่างเดียวก็มีมากมายในสังคมนี้ ท่านพี่น้องครับ นอกจากนั้น สิ่งที่ จะเป็นตัวอย่าง ให้ได้เห็นถึงกฎเกณฑ์ที่เรากำลังพูดอยู่นี่ก็คือว่าเรื่องอิบาดะห์เนี่ยจะต้อง มีความรู้จะต้องมีการดำเนินตามแบบอย่าง เหตุการณ์อันหนึ่งเป็นหะดีษที่รายงานจากท่านอับดุลลอฮ์อิบนุอับบาส เป็นหะดีษที่บันทึกโดยท่านอิหม่ามอะห์มัด ท่านอิหม่ามอบูดาวูดท่านอิหม่ามอิบนุมาญะห์ท่านอิหม่ามอัลบานีถือว่าเป็นหะดีษที่ฮะซัน ท่านอิบนุอับบาสบอกว่าอาซาบะรจุลันยุรฮุนฟีอะฮดีรอซูลิลลาฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ท่านอิบนุอับบาสบอกว่าในยุคของท่านนบีเนี่ยมีชายคนหนึ่ง เขามีบาดแผล อยู่ที่ร่างกายของเขา ซุมมะฮตะละมะต่อมาชายคนนี้เขาก็เกิดฝันจนกระทั่งมีอสุจิเคลื่อนออกมา ซึ่ง ด้วย หลักการที่เป็นที่รู้กันก็คือว่าถ้าคนหนึ่งมีการเคลื่อนอสุจิออกมาเนี่ยแปลว่าคนคนนั้นมีญานาบะห์เมื่อมีญานาบะห์ก็จำเป็นจะต้องอาบน้ำยกหะดัษใหญ่ ฟาอุมิรบิลอิกติซาลชายคนนี้ที่มีบาดแผลแล้วก็มีอสุจิเคลื่อนออกมามียูนุบเนี่ยก็ถูกสั่งใช้จากผู้คนเนี่ยให้ไปอาบน้ำยกหะดัษ ฟากตาซะละฟามาตะพอไปอาบน้ำยกหะดัษปรากฏว่าคนคนนี้ถึงแก่ชีวิตเสียชีวิตตาย ท่านพี่น้องครับ เหตุการณ์ดังกล่าวเนี่ยก็มาถึงท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมีการรายงานอย่างนี้มีการเล่าให้ฟังว่าคนคนหนึ่ง ชายคนหนึ่งเขามีบาดแผลพอเขาฝันแล้วก็มีการสั่งใช้ให้ชายคนนี้ไปอาบน้ำยกหะดัษแล้วคนนี้เกิดตาย ท่านรอซูลุลลอฮ์ก็จึงกล่าวขึ้นว่า กอตาลูฮู พวกเขาหมายถึงคนที่สั่งให้ชายคนนี้ไปอาบน้ำเนี่ยได้เป็นเหตุ ฆ่าชายคนนั้นทำให้คนนั้นได้ตาย ทั้งนี้ก็เพราะว่าเป็นการตอบปัญหา เรื่องของศาสนา เป็นการให้ความรู้ในเรื่องของศาสนาที่ไม่ครบ องค์ประกอบ ที่ไม่รู้รายละเอียด ซึ่งแน่นอนว่าถ้าหากว่าได้รับการ ไถ่ถามได้รับคำตอบที่ถูกต้องแน่นอนว่าก็อาจจะได้รับการปฏิบัติที่ดีกว่านี้ท่านนบีจึงบอกว่าพวกเขานั้นเป็นเหตุทำให้ชายคนนี้ตายหรือว่าฆ่าพวกเขานั่นเองก็ตะละฮุมุลลอฮ์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะ ฆ่าพวกเขาหรือว่าจะทำให้พวกเขานั้นได้รับความต่ำต้อย อาลัมยะกุนชิฟาอุลอัยยิสซุอาล ไม่ใช่การถามดอกหรือที่เป็นยารักษาความโง่ ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมพอท่านทราบเหตุการณ์ท่านก็ได้ให้แนวแนวทางกับบรรดาซอฮาบะห์ว่าถ้าไม่รู้เนี่ยให้ถามเพราะยาขนานเอกที่จะมาขจัดความเขลาความไม่รู้ได้นั้นก็คือการถามนั่นเอง เพราะฉะนั้นท่านพี่น้องครับตรงนี้แหละครับที่เอามาเป็นตัวบทหลักฐานในการปฏิบัติในการ ทำอามัลอิบาดะห์ในเรื่องของศาสนานั้นจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องผ่านกระบวนการการศึกษาการเรียนรู้การไถ่ถามจากแหล่งที่มาที่ที่เชื่อถือได้ เราไม่รู้เราก็ไปถามคนที่รู้คนอาเลมคนที่มีความเข้าใจศาสนาแล้วเราก็เอามาปฏิบัติซึ่งแน่นอนว่ามันเป็นแนวทาง ของคนในยุคต้นเป็นคำสั่งของท่านนบี ทีนี้ท่านพี่น้องครับ นอกเหนือจากว่าเราได้ปฏิบัติเรื่องของศาสนาอย่างถูกต้องและได้รับการตอบรับแล้วภาคผลหรือผลบุญอันหนึ่ง ถ้าหากว่าเราได้เรียนรู้ศึกษาเราจะได้รับผลบุญว่าสิ่งนี้ที่เราทำเพราะเป็นคำสั่งของอัลลอฮ์เพราะเป็นสุนนะห์ของท่านนบีนั้นเราได้รับภาคผลเราได้รับผลบุญอย่างแน่นอน ตัวอย่างอันหนึ่ง ให้พี่น้องได้เห็นความชัดเจนระหว่างคนที่เรียนกับคนที่ไม่ได้เรียนไม่ได้รู้เรื่องศาสนา เรื่องของการอาบน้ำละหมาด ชายคนหนึ่ง นายกเนี่ยเรียนรู้ศึกษาเรื่องการอาบน้ำละหมาดอย่างละเอียดถี่ถ้วนว่าท่านนบีปฏิบัติอย่างไรตัวบทจากอัลกุรอานว่าอย่างไร นะแล้วก็วิธีการปฏิบัติจริงลงมือปฏิบัติจริงเริ่มโดยการกล่าวบิสมิลลาห์ล้างมือข้างขวาก่อนข้างซ้ายล้างอย่างละสามครั้งสูดน้ำเข้าจมูกบ้วนปาก ล้างหน้าสามครั้งล้างแขนถึงข้อศอกล้างแขนขวาแขนซ้ายเช็ดศีรษะแล้วก็ล้างเท้าแล้วก็จบด้วยกับการอ่านดุอา ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลเป็นกระบวนการที่ได้ศึกษาเรียนรู้ว่าเป็นสุนนะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเขาก็เอามาปฏิบัติทุกครั้งที่ไปอยู่ตรงที่อาบน้ำละหมาดก็จะนึกรู้อยู่ตลอดว่าสิ่งที่ทำนั้นเป็นคำสั่งของอัลลอฮ์ เป็นแบบอย่างของท่านนบีนึกรู้อยู่ตลอดเวลานั่นแปลว่าอิบาดะห์ที่เขาทำอาบน้ำละหมาดที่เขาทำนั้นถูกต้องและผลบุญที่เขาจะได้ก็คือเป็นคำสั่งของอัลลอฮ์เป็นสุนนะห์ของท่านนบีกับอีกคนหนึ่งนายขอ อาบน้ำละหมาดเหมือนกันแต่ปรากฏว่าไม่เคยที่จะได้ไปอ่านตำรับตำราไม่เคยที่จะเรียนรู้ไม่เคยที่จะถามไม่เคยที่จะฟัง อยู่ดีๆก็มาทำมาล้างโน่นล้างนี่นะให้มันจบๆไปไม่รู้ว่าล้างแค่ไหนอะไรยังไง ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าว่าว่าเพราะอะไรต้องอาบน้ำละหมาด แล้วอาบไปทำไม เสร็จแล้วเนี่ยถามว่าสองคนเนี่ยระหว่างนายกกับนายขอเนี่ยภาคผลหรือว่าผลบุญของการทำอิบาดะห์ตรงนี้ก็แตกต่างกันแล้ว และสิ่งที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะทรงตอบรับมันก็แตกต่างกันและระดับมันแตกต่างกันนี่เห็นได้ชัดๆนะครับว่าเรื่อง เบสิกเรื่องพื้นฐานเรื่องของการอาบน้ำละหมาดแล้วก็ยังมีเรื่องอื่นๆอีกมากมายที่เป็นอิบาดะห์เป็นอามัลอิบาดะห์ที่เราจะต้องผ่านกระบวนการผ่านการเรียนรู้อย่างชัดเจนจากตำรับตำราจากผู้รู้จากปราชญ์ที่อยู่ในแนวทางซะละฟุสซอเลห์ ตัวอย่างเช่นเรื่องละหมาดก็ดีที่เราจะต้องปฏิบัติอยู่ทุกเมื่อเชื่อวันเรื่องของการถือศีลอดการ จ่ายซะกาตการประกอบพิธีฮัจญ์หรืออะไรต่อมีอะไรอีกมากมายที่อยู่ในเรื่องหมวดของการทำอิบาดะห์ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลนั้นมันก็จบตรงที่จะต้องผ่านกระบวนการการเรียนรู้ต้องมีความรู้และปฏิบัติตามสุนนะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ท่านพี่น้องครับสำหรับวันนี้ก็ฝากท่านพี่น้องขออำลาท่านพี่น้องเอาไว้แต่เพียงเท่านี้ติดตามกันในโอกาสต่อไปสำหรับช่วงเวลาอิบาดะตุสซะลัฟสำหรับวันนี้ก็ขอกล่าวคำว่าวัลลอฮุวะลียุตเตาฟิกวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์